สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวอักษราวันนะคะ เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของเราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโภชนาการทางเด็กนะคะแน่อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
คำแนะนำในการให้อาหารทารก การให้อาหารทารกให้ถูกต้อง เพียงพอและเหมาะสมตามวัยจะช่วยให้ทารกมีการเจริญเติบโตดีและมีพัฒนาการที่ดี ลดความเสี่ยงต่อการแพ้อาหาร 1. เริ่มให้อาหารทีละน้อยในระยะแรก เพื่อให้ทารกฝึกการใช้ลิ้น ริมฝีปาก และการกลืน 2. เริ่มให้ทีละอย่างและเว้นระยะ 1-2 สัปดาห์ ก่อนเริ่มให้อาหารชนิดใหม่เพื่อสังเกตอาการแพ้ 3. จัดอาหารให้หลากหลายชนิดเพื่อสร้างความคุ้นเคย 4. จัดชนิดอาหารให้เหมาะสมตามวัย เนื่องจากระบบการย่อยและการดูดซึมยังไม่สมบูรณ์ 5. เนื้อสัมผัสของอาหารจัดให้เหมาะสมกับพัฒนาการของทารก เริ่มจากอาหารเหลว กึ่งเหลว กึ่งแข็ง อ่อนนิ่ม และหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 6. ไม่ปรุงอาหารรสจัด เช่น หวาน เค็ม เปรี้ยว เผ็ด 7. เน้นความสะอาดของวัตถุดิบและภาชนะใส่อาหารให้แก่เด็ก อาหารที่เหมาะสำหรับเด็กวัยทารกแรกเกิดถึง 1 ปี วัยแรกเกิดถึง 6 เดือน อาหารที่เหมาะสำหรับเด็กวัยนี้จะมีเพียงนมแม่เท่านั้น การให้นมแม่ไม่มีกะเกณฑ์ปริมาณตายตัว คุณแม่ควรยึดหลักกินอิ่มนอนหลับสบายแก่ลูกน้อย แต่คุณแม่สามารถปริมาณการให้นมแต่ละครั้ง นานไม่น้อยกว่า 20-30 นาที คุณแม่ควรให้นมลูกอย่างน้อย 8 ครั้งต่อวัน ในเด็กทารกวัย 8-9 เดือน ในช่วงวัยนี้รับประทานอาหารเสริมแทนนมแม่ 2 มื้อ สำหรับอาหารเสริมควรเพิ่มผักและผลไม้บดลงไปในอาหารเสริมด้วย และเพิ่มผลไม้เป็นอาหารว่าง ในเด็กทารกวัย 6-7 เดือน ในเด็กวัยนี้นอกจากนมแม่แล้ว ควรให้อาหารเสริมซึ่งเป็นอาหารบดวันละ 1 มื้อ เพื่อแทนนมแม่ ในช่วงวัย 6-7 เดือนนี้ระบบย่อยของเด็กเริ่มแข็งแรงขึ้น ดังนั้นควรเพิ่มเนื้อสัตว์สุกบดและเริ่มให้รับประทานผักและผลไม้เพื่อให้ร่างกายมีวิตามินซีบำรุงเหงือกและฟัน ในเด็กวัย 10-12 เดือน ในช่วงนี้ควรฝึกให้เด็กเริ่มรับประทานอาหารด้วยตนเองถึงแม้จะเลอะเทอะไปบ้างก็ตามแต่ต้องปล่อยให้เด็กช่วยตัวเองในการตักอาหาร ให้เด็กนั่งโต๊ะกินรวมกับผู้ใหญ่เพื่อเป็นการค่อยๆฝึกวินัยของเด็ก การแพ้อาหารในทารก ปัจจุบันอาหารทารกมีทั้งรูปแบบของนมวัวและอาหารเสริม การแพ้โปรตีนในนมวัวมักเกิดในช่วงอายุ 1-4 เดือน อาการคือ คัดจมูก อาเจียน ปวดท้อง มีผื่นขึ้นตามผิวหนัง การแพ้อาหารสามารถเกิดขึ้นได้กับทารก ดังนั้นอาหารแต่ละชนิดที่จะเริ่มให้ครั้งแรกต้องให้ทีละน้อย 1-2 ช้อนเล็ก ดูการยอมรับว่าแพ้หรือไม่ เช่น ไข่ เริ่มไข่แดงก่อนไข่ขาว เมื่ออายุ 7 เดือน ถ้าแพ้ไข่ขาวจะเกิดผื่นขึ้นที่หน้าทั้งสองข้างแก้ม ภายใน 1-2 สัปดาห์เรียกว่าขี้กลากน้ำนม ก็ควรให้ไข่ขาวเมื่ออายุ 1 ปี แต่ไข่แดงให้ได้ เด็กอายุต่ำกว่า 6 เดือน พบสารแพ้กลูเตนในอาหารที่ทำจากข้าวสาลี ข้าวบาร์เลย์ เด็กจะมีอาการท้องเสียเรื้อรัง เพราะเยื่อบุลำไส้ถูกทำลาย ปัจจุบันที่ฉลากจะระบุว่ามีกลูเตนอยู่หรือไม่ ถ้าเด็กแพ้นมผสมถั่วลิสง ช็อกโกแลต หรืออาหารทะเล อาการคือจะมีผื่นคันแดงที่แก้ม หลังหู และตามข้อต่อ แต่ถ้าทารกไม่มีอาการแพ้อาหาร สามารถค่อยเพิ่มอาหารใหม่ โดยควรให้ติดต่อกัน 2 อาทิตย์แล้วค่อยเปลี่ยนจะเป็นการป้องกันการแพ้อาหารให้แก่ลูกได้
เล่ค่ะดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้างคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะ ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ